อืม
ตอนนี้อยู่อันวัดหลวงปู่มหาศิลาครับ
เข้า
อันเด่นงวดนี้ตัวใดครับวันที่สิบหกพฤษภาคม
เจ็ดล่างค่ะ
ฮะอะไรนะอะไรนะ
เจ็ดล่างค่ะ
เจ็ดเจ็ดล่างเจ็ดล่างอุ้ยเว้าแห้งหลายเจ็ดล่าง
เจ็ดล่าง
มีมีตัวใดเนี่ยอันนี้ใครบ่เห็นคนเด้อเห็นแต่ขา มีตัวใดนะครับ
อันเจ็ดล่างค่ะที่ถามเจ้าแม่
เจ็ดล่าง
แม่นพุ่นค่ะ
วิ่งเจ็ดล่าง
เจ้าแม่เอียงครับ
อันงวดว่าหันได้มาศูนย์ล่าง งวดนี้เจ็ดล่างค่ะ
เจ็ดล่างเด้อพี่น้อง
แมนค่ะ
ป้าตัว
วิ่งวิ่งเจ็ดล่างเลยค่ะ
วิ่งเจ็ดล่าง ตัวเดียวบ่มีอีกบ่ครับ
แมนตัวเดียวค่ะบ่มีค่ะ
ป้าตัวนั่นล่ะวิ่งเจ็ดล่างติเจ็ดล่างเจ็ดอย่างหน้าพี่น้องเอ้ยเจ็ดศูนย์ฮอดเจ็ดเก้าปั๊บ
เจ้าแม่ใบ้หวย ถามหนูนะ
<laughs>
อีหลีค่ะ
แล้วคนมักซื้อตัวใดครับพี่ส่วนมากสิมาซื้อตัวใดที่เพิ่นมาซื้อ
งวดนี้บอกค่ะ
ครับ
เจ็ดแปดกับหนึ่งสาม
เจ็ดแปดหนึ่งสามติ
แม่นค่ะที่ถาม
นั่นพี่น้อง
งวดนี้แล้วก็เป็นอายุปู่ค่ะอยู่นี่จะเป็นแปดศูนย์เป็นหนึ่งสี่
โอ้ เอ้า
แล้วก็เป็นอ่าอหย่าง แปดห้า แปดห้า แปดห้าเก้าแปด
แปดห้า นั่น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 อีกว่าเอาพี่น้องได้ยินแล้วเนาะเอาขอให้โชคดีเด้อจำเลขได้บ่บุ <laughs> จำบ่ได้ก็วนกลับไปเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับสิบหกพฤษภาเด้อครับเด้อ